ต่อมานะครับนั่นก็คือการปรับ balance ของ guild raid นั่นเอง การปรับ balance ของ guild raid นะฮะอันแรกเลยปรับเวลาในการเล่นนะครับเป็น หนึ่ง นาทีนะครับอย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกเลยนะครับในการตีผู้พิทักษ์เนี่ยก็จะอยู่ได้แค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น มองว่าในส่วนนี้แย่หน่อยนะครับคือมันมันทำ damage ไม่พอนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามองในมุมที่ดีหน่อยก็คือน่าจะแบบยังไงคนมันจะได้ไม่ต้องมาต่อคิวรอนานนะครับคือแบบมาลงกันช่วยกันลงอะไรประมาณนี้แบบว่า คือคำว่ากิลเนี่ยมันก็หมายถึงครอบครัวนะฮะอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยกันตีนะครับไม่ใช่ว่าเก่งคนนึงแล้วไปตีกันหมดอะไรพวกนี้แล้วคนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ได้ของนะครับอันนี้คือมองในมุมดีนะครับแต่ถ้ามองในมุมแย่ก็คือทำ damage ได้ไม่เยอะพอนะครับ ทำ damage ได้ไม่เยอะพอนั่นเองนะครับอันนี้คือในมุมแย่นั่นเองนะครับต่อมานะครับนั่นก็คือการปรับความยากง่ายนะครับผมของ raid นั่นเอง ปรับความเสียหายจาก damage นะครับแล้วก็จำนวนของสมาชิกที่เข้าบุกก็น่าจะปรับประมาณยังไงถ้าอธิบายก็คือถ้าเราไปตีผู้พิทักษ์นะครับเราเนี่ยก็จะทำ damage ได้เยอะขึ้น อย่างที่ผมตีเจ้าบูเบลไปนะครับ damage ขึ้น สองพัน กว่านะครับเฉพาะบางตัวนะถ้าตัวไหนที่คีเยอะๆเนี่ยน่าจะขึ้น สองพัน เดี๋ยวผมแนะนำการตี guild raid ให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับพยายามดูนะครับว่าผู้พิทักษ์เนี่ยมันเป็นสายอะไรนะครับพยายามสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นสายอะไรอย่างเช่นสายไหวพริบสายไหวพริบเนี่ยมันจะไม่มีเกราะนะครับมันจะไม่มีเกราะเอาตัวอะไรตีก็ได้นะครับเน้น skill ไปเลยนะครับส่วนสายออกความไวเนี่ยเกราะทางกายภาพเนี่ยจะเยอะนะครับเน้นตัวตีเวทนะครับย้ำว่าตัวตีเวทนะฮะจะเข้าแรงนะครับอันนี้คือผมเดามั่วๆนะถ้าใครจะลองดูก็ลองดูได้นะครับถ้าใครไม่อยากลองดูก็ตามนั้น ส่วนถ้าสายพลังนะครับนั่นก็คือเอ่อมันจะแพ้ทางเอ่อสายเอ่อกายภาพนะครับเพราะว่าสายพลังเนี่ยเกราะทางเวทเนี่ยมันจะเยอะนะครับเกราะทางกายภาพเนี่ยมันจะน้อยนั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับจากเท่าที่ผมศึกษามาเองนะเอออะไรประมาณนั้น และไอ้คำว่าจำนวนของสมาชิกที่เข้าบุกเนี่ยน่าจะหมายถึงเอ่อ ranger ของเพื่อนเราเนี่ยคือการโจมตีเนี่ยจะเป็นแบบพื้นฐานทั้งหมด คือถ้าเราเอาตัวเราไปตีเนี่ยคือ ranger ของเราเนี่ยมันก็จะบวกพลังของ item ไปด้วย แต่ถ้าเป็นตัวเพื่อนออกมาตีเนี่ยก็จะเป็น ranger pure ๆนะครับไม่นับ item นะครับอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจและลองศึกษามาเองนะก็คือตัวเพื่อนเนี่ยจะตีแบบ pure ๆเป็นพื้นฐานนะครับถ้าเพื่อนใส่ item อยู่มันก็จะไม่นับ item ชิ้นนั้นๆนะครับคือมันจะเป็นตัวพื้นฐานไปเลยนะฮะมันจะไม่บวก item เพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเราตีเนี่ยแล้วเราลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาเพื่อนเนี่ยเวลามันใช้ skill เนี่ยมันใช้บ่อยไหมนะครับจากเท่าที่ดูเนี่ยคือมันใช้ไม่บ่อยเลยนะครับส่วนมากเนี่ยจะเป็นตัวเราที่ใช้บ่อยกว่านะครับนั่นก็คือเอ่อตัว ranger ของเราเนี่ยได้รับผลของ item ส่วนตัว ranger ของเพื่อนที่ออกมาช่วยเนี่ยคือมันจะไม่ได้รับผลของ item นั่นเองนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจนะครับแล้วก็ศึกษาเองนะเออถ้ามั่วหรือว่าผิดอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วย แล้วก็ต่อมานะครับผมลดเวลาการรอนะครับหรือว่าการตอบสนองของผู้พิทักษ์นั่นเองนะครับลดเวลาการรอตอบสนองของผู้พิทักษ์ก็น่าจะหมายถึงอันนี้แหละมั้งเนี่ยถ้าเราตายปุ๊บแล้วมันก็จะเกิดเร็วอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับก็น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะโอเค ต่อไปนะครับผม เพิ่มเวลานะครับในการเข้าร่วม raid นะครับเพิ่มเวลาในการเข้าร่วม raid ก็หมายถึงอันนี้เลยนี่เลยนี่เลย คือผู้พิทักษ์เนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นฟีนิกซ์นะฮะอยู่ได้แปดวันอย่างที่ผมพูดไปนะครับส่วนการฟื้นตัวเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะโอเคอันนี้ดีมากส่วนอันต่อมานะครับนั่นคือการปรับเปลี่ยนรางวัลของ raid นะครับโอ้โห ชนิดอุปกรณ์ค่าประสบการณ์กิลแล้วก็เพชรกิลเนี่ยคือมันจะปรับเปลี่ยนหมดเลย นะครับก็มีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูนะครับรายละเอียดของของรางวัลเนี่ยก็มาดูกันได้ที่กล่องของรางวัลนะครับแล้วก็คลิกไปที่คำว่าข้อมูลรางวัล นะครับอย่างที่ผมทำคลิปบอกไปครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อเราคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็เลื่อนๆดูได้เลยนะครับว่าเอ้ย ผู้พิทักษ์แต่ละตัวเนี่ยมันได้ของอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับผมก็เนี่ยมีประมาณนี้นะครับมันก็ปรับเปลี่ยนนะครับผมก็โอเคนะฮะถือว่าดูสบายตายิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและอันต่อมานะครับนั่นก็คือ arena นั่นเองนะครับปรับ balance ของ arena อันแรกเลยนะครับเลเวลที่จะเข้าร่วมเล่นได้เนี่ยจะต้องมีเลเวลตั้งแต่เลเวลสิบนะครับจนถึงยี่สิบขึ้นไปนะครับจึงจะเข้าร่วมเล่นในโหมด arena ได้และก็สองนะครับเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger ทั้งหมดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของ Ranger ของเราเนี่ยก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับปรับเวลานะครับในการปล่อย Ranger จากสองวิเนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า วินั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอกด reset ละกันนะครับเพื่อเพื่อจะได้ลง arena ให้ดูนั่นเองนะครับเพราะว่าการเก็บพวกเอ่อ item เนี่ยผมชอบมาเก็บในโหมด arena นะครับเพราะว่ากดรีแค่ยี่สิบมัน ชิวๆอ่ะมันได้ item เยอะนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวกดไปนะฮะกดเล่นไปแล้วก็เดี๋ยวอธิบายไปด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึงก็ปรับเปลี่ยนนะครับเวลาการปล่อย Ranger จากสองวินะครับเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับก็ลองนับดูนะ หนึ่ง สอง สามปึ๊บ หนึ่ง หนึ่งวิสองวิสามวิ <laughs> มันนับอย่างนี้มันนับไม่ทันนะฮะว่ามันกี่วินั่นเองแต่ก็น่าจะปรับเป็น หนึ่งจุดห้า วิแหละนะครับผมก็ลดลงมา ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับแล้วก็พลังโจมตีของ Ranger เนี่ยก็จะเพิ่มแรงขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับนั่นก็คือการปรับนะครับผมเพิ่มความยากใน stage ที่ แปด เก้า และก็ สิบ นั่นเองนะครับในสาม stage เนี่ยจะยากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนรางวัล arena นั่นเองเช่นอุปกรณ์แล้วก็เพชร arena นะครับเดี๋ยวขอกดไปดูปุ๊บได้อะไรบ้าง ปรับเข้าให้โอ้โหมีขนนกหนึ่งนะครับ item หนึ่งเหรียญได้ หนึ่งพัน ฮะ เหรียญทำไมได้ หนึ่งพัน แล้วทำไมโอ้โห arena ได้ห้าสิบนะครับเพชร arena ห้าสิบนะครับโอ้โหโอ้โหเสื้อ เดี๋ยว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  <laughs> ขอดูข้อมูลของรางวัลหน่อยสิอ่าถ้าเป็น stage หนึ่งนะครับก็ของรางวัลก็ตามนี้เลย ชึบอ๋อมีสามดาวด้วยมีเสื้อคลุมนะครับอ่าแล้วถ้าเป็น stage ที่สองล่ะ stage ที่สองมีคอร์สอ่ามีขนนกวิเศษด้วยเอาไว้ พี วี พี stage ที่สามมีอะไรบ้างอ๋อมีสามดาวมีสามดาวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค Stage ที่สี่มีอะไรเอ่ย อ๋อมุมแมลงนะครับผมโล่ขนนกต่างหูโอเค อันนี้ stage ที่อะไรเนี่ย stage ที่ห้า เหมือนเดิมนะน่าจะเหมือนเดิมกับครั้งที่แล้วนะครับเพียงแค่ว่ามันน่าจะให้น้อยลงนะครับน่าจะให้น้อยลงละมั้งนะครับผมโอเค stage ที่สิบโอเคเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่ามัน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 ได้น้อยอ่ะ <laughs> เงินกับเพชร arena คือมันได้น้อยนะครับผมน้อยมากเลยอ่าก็มีประมาณนั้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงใน arena ส่วนร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงคิวนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวอธิบายไปเป็นทีละขั้นทีละขั้นตอนนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับก็ถ้ามีข้อมูลผิดนะครับมีรายละเอียดผิดอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเองก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าพูดข้อมูลผิดไปนะครับเพราะเกมพวกนี้ผมเองก็พยายามศึกษาอย่างเต็มที่นะฮะถ้าเกมไหนที่ผมเล่นจริงๆจังๆนะฮะก็มีประมาณนี้โอ้ยป้องกันชนะได้ว่าบวกสิบเอ็ด เจ๋งว่านอกนั้นก็แพ้รัวๆ <laughs> ตั้งแต่ขึ้นแต้มมาเนี่ยโอ้โหอยู่แชมเปี้ยนหนึ่งคือแม่งอะไรอะไรก็ยากนะครับผมเพราะว่าไอเทมผมยังกากอยู่เลยนะครับไม่ค่อยได้ใส่ใจกับไอเทมสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็เล่นหาตังค์อย่างเดียวนะ <laughs> พวกอันดับ พี วี พี เนี่ยผมขอเกาะอยู่แค่แชมเปี้ยนหนึ่งก็โอเคแล้วครับเพราะว่าได้ ruby ตกวันหนึ่งเนี่ยได้สิบแปด ruby นะครับแค่นี้ก็พอใจละนะครับไม่ไม่อยากจะขึ้นระดับ top <laughs> ถ้าขึ้นระดับ top นี่ก็โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับนะฮะไหนมาดูดิ พี วี พี ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยพลังชีวิตของ Ranger ทั้งหมดนะครับจะถูกใช้เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และเวลาในการผลิต Ranger นะครับจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและอันต่อไปก็เพิ่มรูปแบบการต่อสู้ของ เอ ไอ นะครับหรือว่าบอทนั่นเองนะครับก็เลือดของ Ranger เนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเท่าที่ผมเล่นมาดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเทปซ้ำแล้วกันอ่าอย่างเช่นผมตีคนนี้ชนะนะฮะเอ้ยคนนี้ เดี๋ยวหาดูตัวที่มันจัดทีมดีๆหน่อยอันนี้อ๋ออันนี้จัดทีมอ่อนอยู่นะฮะเอาอันอื่นเอาอันอื่นนี่นี่เอาคนนี้แล้วกันปั๊บนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูซ้ำ นะครับในการ cooldown ของ Ranger เนี่ยจะเร็วขึ้นนะครับสังเกตดูได้เลยไอเทพแห่งดวงดาวเนี่ยคือเร็วมากนะครับ cooldown นะครับไวมากๆเลยนะครับสังเกตดูเอานะครับผมเนี่ยแล้วก็เลือดของ Ranger เนี่ยจะเยอะขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนของผมเนี่ยไอตัวแท้งเนี่ยที่มันเป็นโดนัทเนี่ยเอ่อโดน skill หรือว่าโดนลุมสกรรมขนาดเนี้ยคือมันตายแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือเหมือนมันถึกขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะครับก็ถึกขึ้นมาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับส่วนการปรับเพิ่มรูปแบบในการต่อสู้ของ เอ ไอ ก็ น่าจะปรับเทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งแหละมั้งนะฮะของบอทนะครับผมเนี่ยก็ลองดูเอานะฮะการ cooldown นี่ไวมาก นะครับไวจนกดอัพแร่ไม่ทันนะครับคิดสภาพนะครับมันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียนั่นเองนะครับมันเป็นผลดีสำหรับคนที่เอ่อตั้งป้องกันบ้านไว้นะครับแล้วก็เป็นผลเสียสำหรับคนที่ไปตีบ้านเขานั่นเอง นะครับถ้าพวกบอทที่มันเล่นให้เนี่ยคือมันจะเอ่ออัพแร่ได้รวดเร็วกว่าฝั่งเรานะครับฝั่งบอทเนี่ยมันจะอัพแร่ปุ๊บแล้วก็ปล่อย Ranger ได้เฉยเลยนะฝั่งเราเนี่ยพอกดอัพแร่ปุ๊บแล้วมาแล้วเราก็ต้องมาคลิกปล่อย Ranger อีกทีนึงคือมันจะช้ากว่าบอทเล็กน้อยนั่นเอง นะครับแต่การใช้ไอเทมเนี่ยก็บอทก็น่าจะโง่อยู่พอสมควรนะครับโง่เหมือนเดิมนะฮะ บอทมันก็ใช้ไอเทมก่อนทุกทีนะครับผมส่วนเราก็ใช้ไอเทมตามหลังก็โอเคมีโอกาสชนะอยู่ นะครับเนี่ยก็มีประมาณนี้นะฮะการโอ้โหดูคูดง cooldown ไวมาก นะครับตัวเบาน้ำแข็งนี่บอกตามตรง cooldown ไวมากนะครับแล้วดูแร่ที่ใช้เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยสิบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยบาวน้ำแข็ง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เองน้อยมากๆนะครับโคตรน้อยเลย นะครับผมก็เนี่ยประมาณนี้นะครับตีไปชนะเรียบร้อยนะครับโอเคกดออกไป ส่วนการอัปเดตอันต่อมานะครับนั่นก็คือ special พิเศษนะครับหรือ stage พิเศษนั่นเองนะครับเลเวลที่จะเข้าร่วมเล่นได้เนี่ยก็จะอยู่ที่เลเวลยี่สิบส่วนข้อที่เจ็ดนะครับผมนั่นก็คือร้านค้าเพชรนั่นเองนะฮะมาไปดูร้านค้ากันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไหมก็ร้านค้าเพชรก็จะปรับระยะเวลาของการขายนะครับแล้วก็ปรับราคาของไอเทมบางส่วนนะครับที่ขายในร้านค้า Arena พี วี พี แล้วก็กิลนั่นเอง นะครับผมก็ไอเทมเนี่ยเอ่อน่าจะถูกนะครับไอ้รองเท้าเมื่อก่อน เมื่อก่อนน่าจะ แปดหมื่น ขึ้นนะรองเท้าเนี่ยฮะน่าจะ แปดหมื่น ขึ้นหรือว่า เก้าหมื่น นะครับแต่ตอนนี้ถูกลงนะครับพวกไอเทมเนี่ยถูกลงส่วนไอ้พวกกบเนี่ยแพงขึ้นนะครับกบกับ Ranger เนี่ยแพงขึ้นนะครับเห็นไหมฮะไอตัวเนี้ยไอนาวิกโยธินเนี่ยเมื่อก่อนมัน สี่พัน สี่พัน กว่านะครับแต่อันนี้มันขึ้นมาเป็น แปดพันห้าร้อย เฉยนะครับส่วนกบโอ้โหกบซูเปอร์เรนาเจ็ดดาวก็ สี่หมื่นแปดพัน นะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะส่วน arena นี่ก็แบบ <gasps> ปรับมาแพงมากนะฮะดีนะที่ผมเอ่อเอาตัวพเนจรมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อตอนนั้นก็ สี่พัน กว่าเองแต่ตอนนี้ เจ็ดพันสองร้อย นะครับถ้าใครดอง arena ไว้แล้วมาซื้อตอนนี้ก็เสียใจด้วยนะครับนะฮะ เพราะว่าราคามันแพงนั่นเองส่วนราคาไอเทมก็ถูกลงผมมองว่ามันปรับมามันให้เราซื้อไอเทมได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า นะครับผมเนี่ยเราซื้อไอเทมได้ง่ายเลยเพราะว่ามันถูกลงกว่าเมื่อก่อนนะครับก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดีในส่วนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ในเกม LINE Rangers เนี่ยต้องเน้นไอเทมนะครับต้องเน้นไอเทมนะครับใครมีไอเทมโหดเนี่ยแม่งโหดเลยนะครับใครมีไอเทมกากก็กากกากนะครับต่อให้มีตัว limited ขนาดไหนก็กากอยู่ดีนะครับถ้าไม่มีไอเทมดีๆใส่ส่วนร้านกิลนะครับผมร้านกิลก็ของถูกลงนะครับพวกไอเทมถูกลงแต่ Ranger นะครับกับกบเขียวแพงขึ้นแล้วก็ข้อความสุดท้ายเลยนะครับเปลี่ยนแปลงรางวัลนะครับจากการเชิญเพื่อน นะครับไปดูกันเลยนี่มีการ reset การเชิญเพื่อนใหม่แล้วเชิญหนึ่งร้อยก็ได้เจ็ดดาวซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับพยายามเชิญให้ครบเร็วๆนะครับเพราะว่าผมต้องการมากๆเลยซูเปอร์ลีโอนาร์ดเจ็ดดาวนะครับจะไปทำโคบี้นั่นเองก็รายละเอียดในการอัพ patch ในวันที่ สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีประมาณนี้นะครับก็หมดแล้วนะครับผมก็ข้อความตกท้ายก็คือหวังว่าผู้กล้าทุกท่านเนี่ยจะสนุกสนานกับการต่อสู้ไปพร้อมกับเรา Ranger อ่าก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณครับก็ไหนๆก็จะจบคลิปแล้วนะครับก็อ่ะเปิดอันนี้ไปละกันนะครับสามสิบ ruby เปิดเล่นๆนะครับผมได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่า ไอ ดี หลักผมนี่แบบว่าไม่มี ruby จะแดกแล้วนะครับ ruby น้อยมากนะครับตัวแรกออกมาเป็น ปับ โอ้ โอ้ย กูมี super master แล้วมอมมี่ สามสิบ ruby ให้มันดีหน่อยไม่ได้เหรอวะแบบ โอ้โห ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจบการอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ patch ใหม่ให้ได้รับฟังกันเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีรายละเอียดผิดพลาดอะไรประการใดเนี่ยยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ รวมไปถึงคำหยาบนะครับ มึงมึงกูกูเฮี้ยเฮี้ยสัสสัสหรือว่าจะหยาบคายไปกว่านี้นะครับ ยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วย ฟังดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่านำไปลอกเลียนแบบเด็ดขาด สิ่งไหนดีนะครับ ควรเก็บนำไปใช้และสิ่งไหนไม่ดีเนี่ยก็ควรกองวางไว้ที่เดิม ทุกคนมีสมองนะครับ ยังไงก็ใช้สมองให้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วงนี้ก็ขอพูดสาระนิดนึงนะครับ เพราะว่าเอ่อ ประเด็นเกี่ยวกับ จี ที เอ นี่มันแรงมากนะครับผมแต่ก็ไม่พูดถึงละกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็ไม่พูดถึงละกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทุกท่านเนี่ยชอบการอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับ patch ใหม่นี้มากน้อยเพียงใดนะครับ ชอบไม่ชอบอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมเองจะนำไปปรับปรุงนะครับ แล้วส่วนคอมเมนต์เนี่ยถ้าผมเอ่อไม่ได้ตอบกลับเนี่ยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ ตอบกลับแทบไม่ทันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็มีประมาณนั้นนะครับ แต่อยากให้รู้ไว้นะครับ ผมว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ผมผมอ่านและผมใส่ใจทุกคอมเมนต์นั่นเอง ยังไงผมเองก็ขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจสันแกว่งเส้าให้ดูหน่อยเร็ว ตึง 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 แล้วพุงมันก็ขยับด้วยนะ น่ารักมากๆเลย
I must be dreaming, 'cause I don't believe in ghosts. Yeah.